สวัสดีครับพบกับผมนะฮะ BT Big Tiger นะครับ วันนี้เรายังอยู่กับเกม Yuri's Revenge นะครับผมนะฮะ วันนี้เราจะมาทำ challenge แบบว่า เอาตัว ยูริพรามอะ ไปบุกตัวเดียวนะฮะเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ จะสู้ไหวหรือเปล่านะฮะ ก็ Brutal AI นะครับ แล้วก็ Super Weapon ก็ปิดไปเลยนะฮะ unit ก็ 10 นะครับ โอเค ไปกันเลยครับ ไอตัวยูริที่มันลอยได้นั่นแหละ ผมจะไปบุกเนาะ เพราะว่ามันสะกดจิตฐานได้นะฮะ
Construction complete.
โอเค
Structure garrison.
อ่ะฐานคนก่อนฐานคนก่อน
Deploy here.
การบ้านไว้ก่อนนะฮะ
Options.
เปิดแมปครับ
Structure garrison. New construction
รถแร่มา รถแร่มา
Building.
ใส่เลขหนึ่งไว้เนาะ เปิดแมปไปก่อน แมปก็ไม่ได้แคบเท่าไหร่เนาะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้แคบสิ ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะฮะ ยินเสียงเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้กว้างนะแมปเลย โอเค หาเงินหาเงิน
Construction options.
ไอตัวนี้มาเยอะเลย เพราะว่าแรงนะฮะ
Unit ready.
20 ตัวเลยนะครับ
Unit speed
โอ้โห speed
Unit ready. New construction
อ่ะแล้วก็ เป็นฐานรถเนาะลืม engineer เลย เดี๋ยวนะ
Unit ready.
เอานี่ก่อน
On hold.
ออกไปก่อน เอา engineer กัน
Cancel.
เข้าฐานน้ำกัน เอ้ยฐานไฟกันไม่ใช่ฐานน้ำ พูดผิด โอ้โหมันได้ยินเสียงมัน เขาเรียกอะไรนะ ได้ยินเสียงมันเนี่ย
Construction complete. Unit ready.
ทำลายไอ้
Structure garrison.
เขาเรียกอะไรนะ พูดยากเลยเว้ย ทำลายตึกอะนะ
Cannot deploy here.
โอเค
New construction options.
ฐานแรกกัน
Building.
ผมว่าต้องเอารั้วแล้วนะ
Building. Construction complete.
เอารั้วมาล้อมไว้กัน อันตราย
Building.
มันฉลาด
Is there a problem? Construction complete.
Is there a problem?
ลงมาข้างล่างนี้
Unit ready.
I will investigate.
โอเค
Building.
เดี๋ยวขอ ปั๊มเงินก่อนนะฮะ
Insufficient funds.
หมดละตังค์
Building.
ยูริเป็นฐานที่ เป็นไอเขาเรียกอะไรนะ เป็นฐานที่หาเงิน
Construction complete.
ยากมากนะฮะ โอ้โหรถถัง โอ้แต่คนอะแรง
Unit ready.
เนี่ยคนไฟเนี่ย แป๊บเดียวหายนะครับ
Structure abandoned. Unit promoted.
คราวนี้
<laughs>
เอานี่ก่อน เออนั่นแหละ
Structure garrison.
บุกกูดีนัก
I'm your handyman. I will investigate.
ลงน้ำมัน
Oil refinery captured.
เออเร็วๆยึดไปกันเร็วๆโอเค
Additional resources.
สวย
Ready. Oil refinery captured.
เอาเป็น Battle Lab เลยนะ เดี๋ยวเราจะได้ ลงโคลนนิ่งเนาะ อันนี้มาเก็บตรงนี้มาเก็บตรงนี้ เออ มาเก็บตรงนี้ เร็วเร็ว
Training.
คนมา 15 ตัวกัน อะไรวะ เครื่องบินเหรอ
Unit ready.
เฮ้ย เรายังไม่มีป้อมสอยเลยนี่หว่า
Building. Unit ready. New
ป้อมสอยแล้วก็ เอารถสอยมากัน
Unit ready.
สัก10 ลำเนาะ
Construction
เผื่อคีรอบมาบุกนะฮะ
Unit ready.
มานี่ก่อน เออ
Unit ready.
เอามา
Building.
เฮ้ย เอาลงโคลนก่อน ลืมไป เอาลงโคลนก่อน ฐานไฟเนาะ
Unit ready.
นี่ประโยชน์มากเลยนะฮะ ลงโคลนเนาะ
Construction complete. Structure garrison.
ว่าถ้ามีโคลนอะ คนเราสามารถสแปมขึ้นมาได้เยอะๆนะ
Unit ready. Structure garrison. Training.
เดี๋ยวขอกันบ้านกัน
Unit ready.
เดี๋ยวนะ เอาไว้กัน นี่ไงล่ะ หายหมดแป๊บเดียว
Construction complete. Unit ready.
เออ แป๊บเดียวแหละ หายหมดอะ รถถังก็รถถังเถอะ
Structure garrison.
ได้ละ ลงโคลนเนาะ ลงโคลน มานี่
New
ฐานคน มานี่
Building.
ลงโคลนฮะ เอา
Training. Unit
เยอะๆเอาเยอะๆเอาสักที่10เลย
Complete.
สวย
Construction complete.
เฮ้ engineer ซ่อมไป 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 ซ่อมนะฮะ เพื่อเราจะกันบ้านเนาะ อย่าให้มีช่องโหว่ครับ
Unit ready.
สวย
Needs a paint job. Unit ready.
มานี่ เออ
New rally
สปอนตรงนี้
Unit ready.
เอาคนเข้า ผ่านไฟกัน
Unit ready.
แป๊บเดียวแตกอะดูดิ <laughs> เหมือนขี้โกงบอทไงก็ไม่รู้ มานี่ เออ เข้าไป กันบ้านไว้ก่อนเนาะ นาทีนี้
Structure garrison.
มา กันบ้านไว้ก่อนเร็วๆ มันช็อตอะไรวะ สงสัยมันสั่งให้ช็อตไอ้ ช็อตตึกช็อตอะไรเนาะ ไม่ให้เราเข้าไปอยู่นะครับ ไม่เป็นไร อ่ะซื้อยูนิตพามมาก่อนเนาะเราได้ลงโคลนละ คนไม่ใช่ engineer ดิคนมา20โอเค20ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหแป๊บเดียวดูดิ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหายหมดปุ๊บปั๊บหายหมดแน่ <laughs> ตัวหนึ่งเลข0นะฮะ ตัวหนึ่งเลข9นะครับ กันบ้านกันบ้าน ไป เอาไปก่อน ยูนิพาม ยูนิพามมานี่กัน
Building.
ฐานอันนี้เนาะฐานบทนะฮะ
Construction
คีรอบมาแล้วว่ะ
Unit ready.
ไม่ได้สนใจอะ กันหน้าไว้ก่อน สวย
Structure garrison.
เอาสิเอาสิ รถแร่ก็รถแร่อะ เดี๋ยวคนไฟเราเข้าไปก็เจ็บเหมือนกันแหละ โอ้โหโอ้โหโอ้โหรุนแรง เข้าไป มันก็วนกลับมาเดี๋ยวมันก็วนกลับมา <laughs> แตกแกก็แตก engineer สร้างกัน
New construction
engineer เรามา1ตัว
Training.
ฐานสะกดจิตเอาดีไหมเอ่ย
Unit ready.
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้ก่อนนะฮะแค่นี้ก็มันก็ไม่น่าจะเข้ามาได้แล้วแหละนะครับ
Construction complete.
อันนี้มานี่กันมานี่กัน มันช็อตอะไรวะเนี่ย
Upgrade.
ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
Structure garrison.
เออดีนะไม่ ยิง engineer เราเนาะ โอ้หายอะ <laughs> แป๊บเดียวเทสลาตาย ช็อตไปดูหาย ไปไหนเดี๋ยววะเนี่ยเต็มหมดแล้วเข้านี่แล้วกัน ไป อันนี้เป็นเลข2นะฮะ โอ้แป๊บเดียวตาย
Structure garrison.
ค่อยๆบุกค่อยๆบุกใจเย็นใจเย็น เรายิงคีรอบมันเล่นๆกันนะครับ ฐานสะกดจิตเอาไว้สักอันก็ได้ ให้หลุดนะไม่เอาดีกว่า แค่นี้ก็แข็งแกร่งแล้วนะฮะ เอาไวรัสมาดีกว่า2ตัว อันนี้อีก10ตัวนะฮะ
Unit ready.
เนี่ยคนมาอย่างเงี้ยเจอไวรัสแน่นอน
Unit ready.
ไวรัสเลข7นะ
Unit ready.
ทำไมไม่เอา อันนี้มาบุกล่ะ นี่ไงล่ะ
Unit promoted.
เฮ้ยมันก็เอานี่ไว้เหมือนกันนี่หว่า เออไว้ใจไม่ได้เลยเนี่ย
Unit ready.
ตอนนี้ ซ่อม คีรอบ reporting มาแล้ว มายัง ตายห่าหมดอะแถวนั้นอะ นี่ไงล่ะ เออ เข้า เออ อ๋อมันถึงนี่หว่า มานี่มานี่กันมานี่กันมานี่กัน มาละคีรอบมาละ10ลำน่าจะเอาอยู่นะครับ
Free inoculations. Free inoculation.
เลข2มา ยิงคีรอบมากัน2ลำหรือ3ลำ3ลำเนาะ โอ้โหหล่นทีใส่ รถเราก็เก็บครึ่งเหมือนกันดูดิ ตามสิครับ โอ้โหตึกพังเลยอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว อ่ะสะกดจิตไป
Our base is under attack.
ขายสิ รออะไรล่ะ เออ ต่อถ้าตึกพังเลย ที่รอบลำเดียว ซ่อมกันไป มาปฏิบัติการกันได้แล้วนะฮะ เราใช้คีย์ลัดนะครับในการขายนะฮะมันถึงจะเร็วเนาะ
Our base is under attack. Unit lost.
โอเคได้อยู่นะฮะ
Unit lost.
ส่งไปตาย
Unit lost.
เอ๊ะอะไรลอดวะ ไวรัสเหรอ
Viral agent ready.
อ๋อไวรัสเหลือตัวเดียว โดนอะไรวะน่ะ
Wind blowing.
I'm here. Your thoughts are mine. Come, Our base is under attack. Unit lost. Unit lost.
แล้วมานี่ไม่ถอยมาถอยมาถอยมาโอ้เกือบโดนตาย ดีนะ เมื่อกี้กดผิดเนาะ เกือบตาย ตายทันนะฮะเมื่อกี้นะ ไม่ไหวนะฮะถ้าเป็นตึกแบบนี้เยอะๆเนี่ย สะกดจิตตึกไม่ได้นะครับ เนาะ ต้องป่วนครับต้องป่วน มานี่มานี่ ยูริพาม
Free inoculation. Nasty bug going round. Which way is the wind blowing?
มานี่กันมานี่กัน เฮ้ยเบอร์2ดิ ตังเราฟูแล้วเนาะ ผมขอเป็น เมกะตรอนนะฮะสัก10 ลำเนาะ เพราะว่าไอ้เนี่ยไอ้พวกป้อมพวกเนี้ยเนี่ย ตัวยูริมันสะกดจิตไม่ได้นะครับ มันต้องใช้รถถังยิงอย่างเดียวนะฮะ ไอ้ตัวนี้ก็สะกดจิตไม่ได้เหมือนกัน นะครับ ไปเราปฏิบัติการลอยกันต่อนะฮะ
A trivial matter. Your thoughts are mine.
มานี่ดิถึงไหมเอ่ย ได้อยู่นะฮะ ขาย
Be of one mind. I bring most unimaginative. Come to Yuri.
เนี่ยมันไม่ได้อะ
My
ไม่ได้เนาะไม่ได้ก็ไม่สะกดจิตแล้วฮะ เดี๋ยวเมกะตอนมายิงกันนะฮะ รอเมกะตอนกัน
There is much to learn.
ยิงนี่กัน เกะกะ อันนี้ เข้าฐานนี่
Structure garrison. Unit ready.
เอ engineer ตายหมดแล้วเหรอ เอานี้กัน
Structure garrison.
มาสิ ซื้อ engineer กัน
Viral agent
ไปรับอีก2ตัว โอ้โห รอสักพังเลย
I'm your handyman.
มา
This won't take much time.
Viral agent ready.
ออกมายังไวรัส เราไม่ได้สร้างฐานคนเพิ่มนะฮะ ถ้าสร้างฐานคนเพิ่มน่าจะเร็วกว่านี้เนาะ ไวรัสมานี่
Epidemic on the move.
I'm your handyman.
ตรงไหนเอ่ย
Needs a paint job.
จะวิ่งมันจะเดินไปทางไหนดูดิ เออฉลาดหน่อย
There is much to learn.
เอาไป
Structure garrison.
สวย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 
I'm your handyman. Repairman on the move.
โอเค เราอันนี้ตรงนี้กัน ตรงนี้รู้สึกว่าจะโดนยิงบ่อย มันพยายามจะแหวกเนาะ อุ้ยระเบิดเลย โอ้โห เอากับเราใช่ไหมเอากับเราใช่ไหมได้ เออ
Unit promoted.
มาตรงนี้มาตรงนี้ไกลๆยิงไกลๆ เออหลายๆลำเนี่ย หายอะแป๊บเดียว มาดิมาดิเออ อ่ะตายไปซะ แล้วก็เอายูริพามา ปฏิบัติการเราได้แล้วนะฮะ อย่างเร็วอะดูดิ มานี่มานี่มาเก็บกล่องนี้ ได้เงินนะฮะโอ้ดีดี
Be of one
โอ้ยมาอย่างเร็วเลยบู๊ไปเร็ว หายหายตี Engineer
Your handyman.
เอานี้
It won't take much time.
เราจะได้เอาคนเข้านี่เนาะ ได้ป่ะไม่รู้
I'm your handyman.
เดี๋ยวเราเคลียร์รถถังกลุ่มนี้ก่อน
Where is trouble?
เดี๋ยวแตกอะ มาดิ
Smooth operation.
เออหายนั่งไงล่ะมา
There is much to learn.
เข้าไป แจ๋ว โอ้ยศสามบ้างยิงอย่างไกลอะ ไกลมาก หากูสาซ่อม หาลากยิงทิ้งแม่งหมดนี่ เออนี่ เออไป
Viral agent. Which way is
ไวรัส คืบหน้าขึ้นไป
Spacious.
สวย ยูริพามนะฮะ เราบอกจะใช้ยูริพามเป็นหลักนะครับ แต่ บางตัวมันก็สะกดจิตไม่ได้นะฮะจำเป็นนะครับ เมกะตอน ลืมเรียกเมกะตอนเรียกอะไร นะครับจัดการนะฮะ ขายครับผม
Our base is under attack.
เอ้า
Unit lost.
โอ้โหตายห่าหมดเลย
You will move me there.
เฮ้ยเมกะตอนมันยิงคนไม่ได้ลืมไป
Unit promoted.
ถอยกัน
Unit lost.
กี่รอบมาอีกแล้ว พลาดเลยเราอะ มาดิเออ มาดิ เอาสิ conscript ยิง โอ้โดนลุมไม่ไหว
Your orders, my ideas. You will move me there.
ขายครับ
Under attack.
เมกะตอนมานี่เมกะตอนมานี่ ยิงตรงนี้ ยิงมัน แตก จัดไปเอ้ยเฮีย เอ้ยถอยมาถอยมา
Structure garrison.
You will learn from me.
เอาสิ เอายิงยิงเข้าไป มาซี่มาซี่ ส่งไปตายดีกว่า
Ore miner under attack.
เออ
Unit lost. Our base is under attack.
มานี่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 
Unit lost. Building captured.
เฮ้ยตามมาทำไมวะ โอ้ไวรัสตายหมดเลย
Training. Unit lost.
มา มันเริ่มลุกคืบเราเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะฮะ Engineer มา support ไว้นะครับ
Unit ready.
ตึกจะพังหมดแล้ว
Structure abandoned. Unit promoted.
โอ้โห
Structure garrison.
สามบ้างเต็มไปหมดเลย
Unit promoted. Structure garrison.
Engineer Engineer เร็วๆ
Our base is under attack.
I am so very. Here comes the plague. Contagious.
Unit ready.
มานี่มานี่มานี่
Virus spreading.
ไวรัสมาซุ่มไว้นะฮะ
How can I assist?
ซ่อมตรงนี้
Flu shots and viral agent ready.
Unit ready.
Nasty bug going round.
เอ้ย อันนี้มา ทีรอบมา ทีรอบมา
Unit promoted.
หล่นไปคีรอบเหรอ
Unit promoted.
หล่นไปคีรอบเหรอ อย่าหล่นใส่ตึกก็แล้วกันแหละเออสวย
Promoted.
แจ๋วเพื่อนแจ๋ว
I am so very contagious.
อ่ะไอตัวนี้สะกดจิตไม่ได้ก็ทำลายทิ้งแม่งเลย เนี่ย
Unit promoted.
แตกตา กลับมา นั่นแหละ
Unit lost.
ยิงยิงมันยิงมัน ยิงมัน
Unit lost.
โอ้โห มาบุกรัวๆเลยฮะ เอาซี่
Unit lost.
เอาซี่ เอาซี่ ไปยูริพาม
Building captured. Our base is under attack.
เอา unit มึงฆ่า unit กันเองแล้วเอามา
Building captured. Unit lost.
ไปครับไปไปไปถอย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 
New construction options.
<laughs> มาแค่ป่วนก็พอเนาะ เอามาสิ โอ้ไอตัว เมกะตอนนี่
Unit promoted.
ชื่อเมกะตอนปะ
Unit lost.
<laughs> แมกเนตเนาะชื่อแมกเนตนะ แมกเนตรอนอะไรนี่แหละนะ สายตาไม่ค่อยดีนะฮะแมกเนตรอนเนาะ เรียกมันง่ายๆแมกกาตอนนั่นแหละ <laughs> ง่ายดีนะฮะตายหมดแล้วยูริเรา โอ้โห
Pre-inoculation. Virus spreading.
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ เอาสิ เอาสิ
How can I assist?
อย่างเยอะ
Unit ready.
<laughs> มาสิ
Unit promoted.
My tools are technician on I will investigate.
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกมึง
My tools are yours.
ผิด
You will
มานี่มานี่มานี่กัน
I've seen this already.
ว่าอย่างนี้ก็สวยดีเนี่ย ไม่ถึงนะ
Yes,
ไอตัวนี้ เลข 0เหมือนเดิม ไอตัวนี้เลข 9นะฮะ
Your thoughts
เอาเลข 9ไปกัน
I foresaw this need.
9ปุ๊บ ขาย
My exquisite mind.
Unit promoted.
I bring you
New construction.
ขาย
Our base is under attack.
ขาย
Unit lost.
ไปไปถอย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 
Captured. Unit lost. Unit
แมกเนตต้นยิงมัน
Be of one mind.
ยิงมัน
Unit promoted.
3แล้ว
I have taught you well.
มันจะมาล่อเรา มันจะมาล่อเรา
Taught you well.
ถอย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 แบ่ง
Epidemic on the move.
ไวรัสมาฝั่งนี้บ้าง
This may
นะครับ
Unit lost.
ยิงมันซี่นั่นแหละ
Unit lost.
I'm here. I have taught you well.
Flu shots, anyone? Virus spreading.
Yes.
เราลองดูก่อนมีปั๊มช็อตไหมไม่มีเนาะรอฐานใหญ่เลย รอฐานใหญ่เลยแล้วกัน ขายแล้วก็หนีดิครับอยู่ทำไมล่ะครับ
New construction options.
แมกเนตตอนยิงมัน
Be of one mind.
เออ
Building captured.
นี่
Our base is under attack. Building
ขาย
Unit promoted. Unit
อ๋อ
Building
ไม่ทันได้ดูไอ้นี่
My exquisite
ไม่ทันได้ดูไอ้ป้อมปืนมัน
Move me there.
นะ
You will move me there. Another
เดี๋ยวยิงอันนี้กัน
Unit promoted. You are victorious.
อะไรจะยังง่ายได้ขนาดนั้น โอเคนะฮะก็สนุกสนานกันไปนะครับผมนะจบกันไปแล้วนะครับนะกับยูรินะฮะสะกดจิตขายสะกดจิตขายอย่างเดียวเลยนะฮะเอาละครับผมนะฮะจบกันไปแล้วนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับทั้งเพจนะฮะเพจ Facebook นะครับ Big Tiger แล้วครับช่อง YouTube Big Tiger นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องจากลากันไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ